สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุคู่สุคนพี่น้องเอ้ย เข้ามาในเมืองแต่ว่าเกมพี่น้องเอ้ย รถเพ เมือพุ้น จนสิฮอด จนวิดออกเมือได้ย่างประมาณ 3-4 กิโล เอารถมาซ่อม โอ้ย จะแม่นคัก ย่างมาเอารถมาซ่อมจนเกมเลย โซ่ขาดพี่น้องเอ้ย หมุ่นเบิด โซ่ขาดหมุ่นเบิดเลย โกบโซ่หมุ่น โอ้ย โต หมุ่นไปเบิดเลย หมุ่นไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ใคแต่บ่ได้แล่นฮ้านใดพี่น้อง คันแม่นแล่นไวนะ โอ้ย บ่อยากเว้า เสียเงินเพิ่มอีกแล้ว โซ่ขาด สเตอร์มันก็เบิดแล้ว มันจ่อยแฮง เบิดแล้ว คันได้เพแล้วก็แล้ว มาแต่เช้า ข้าวเช้าก็บ่ทันกินพี่น้อง ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่า 10 โมง บ่ทันกินข้าวเช้า ย่างพี่น้องเอ้ย จนเมื่อย ยู้รถขึ้นโนน ฮ้านก็หายาก ฮ้านซ่อมก็ได้ หายากอีหลี โซ่ขาด โซ่มันจ่อยแฮงแล้ว ก็เลยแบบ ไปต่อบ่ได้ ขาดปุดเลย เบิ่งเงินก็สิพอจ่ายอยู่บ่เด้บาด เหลือเท่าใด พออยู่ดอก จูงมาเห็นฮ้านซ่อมนี่แหละพี่น้อง คันแม่นบ่เห็นฮ้านนี่ก็ไปอีกไกลเติบ พู้น ไกลอีหลี ทั้งที่มันสิฮอดทางเมือแล้วแหละ ออกวิดทางใหญ่แล้ว ออกวิดทางใหญ่ไปแบบไปขาด โอ้ย ขาดปุดโลด ฮากโกบโซ่จนหมุ่น กลับมาฮอดเถียงนาพี่น้องเอ้ย ธันวาน้อยก็บ่สบาย มาหน่อยก็เป็นไข้
สบายดีพี่น้อง
ไปซื้อยาให้ลูกก็ กลับมา ผัดรถเพจูงกลับ เดี๋ยวสิฮอดหาร้านซ่อมยากพี่น้องเอ้ยมันไกล
ตะกี้เราไม่ได้เป็นรถนี่นะ
ก็มีหลายรถเนาะ
สรรพคุณ
ระวังเด้อมันตกเด้อน้องลูก
บรรเทาอาการปวดและไข้
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย11โมงแล้วยังบ่ได้กินฮอดข้าวป๊าด
มาพี่
กินยาเด้อลูกพี่ บ่กินข้าวก็บ่ไหวแล้วมันสั่นแล้ว
0544 ดู อู้อร่อยจริงๆเลยแม่ครับอร่อยจริงๆเลยอุ้ยอร่อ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 ย แซ่บแซ่บแม่กินแล้วแม่กินนะป้อนแม่นะป้อนแม่นะ ป้อนแม่นะ อู้อร่อยอ่ะลูกกินลูกกินมานี่ อร่อยแล้วลูกอ่ะ มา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 ทำเอามา มันเหี่ยได้เลย อ่ะดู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 เองดูเองคนเก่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 ง อร่อยอู้อร่อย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 กินเองกินเองอ่ะปลาลูกใส่ขนมด้วยนะ มันคือเหี่ยมันอีกเลย แซ่บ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  เอาตัวนั้นบ่เอาตัวนั้นบ่มาแม่ป้อนมา เอาดูดเองดูดเอง เอาเลยมันคือเป็นอันนี้มันนำได้จุ จะหายไหมแล้ว เดี๋ยวเอ้ยเตรียมน้ำให้แน่ เอาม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 าดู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  แบบนี้มันกินยากนะแบบนี้ ไม่มีอีกอันต้องหุ่นนะกินง่าย อร่อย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 
เขาก็มีสูตรเด็กน้อยเด็กใหญ่เนาะเด็กปีปลายก็กินสูตรนี้
มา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  โอ้ยเนาะ แม่หายกินแล้วบีบบีบอีกกินเองกินเอง กินเอง
ดูได้ดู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 
ดูเองดูเอง ดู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  มันพันได้กินซะ
มาหอยกินนะ ดูเด้อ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 
อย่าให้พ่อป้อนมาห้ามอย่าให้พ่อป้อนนะโอ้เก่งอะไรอ่ะน้ำมาน้ำมาน้ำน้ำอ่ะดูดน้ำขึ้นนะใส่แล้ว
ดูดิ
ดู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 เองเลย
เดี๋ยวนะ ดู
อร่อยอร่อยอร่อย
ดู กินยาไปน้องเป็นไข้
ดูดูดูให้หมดให้หมดให้หมดเอาให้หมดโอ้เก่ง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  เก่ง อาจารย์เสื้อให้แน่กับเสื้อเด้ จำเสือกออกใหม่บ่นี่
รสกล้วย
5 มิลลิลิตร ส่งกันอยู่แล้ววะ เกลือเฮียนะ
แซ่บบ่จักทำรสกล้วย รสกล้วยแล้วกินรสกล้วย
ชิมชิม
กินกล้วยได้กินกล้วยเร็ว
เปิดเปิดห้อง
กล้วยเร็ว
อ่ะดูดเองดูดเองจ้ะ กินอ่ะ อ่ะกินอ่ะ เจ็บปะ
เอาสั่นสั่นใช่ไหม จะเมื่อยจุงรถขึ้นโน่นนั่นแหละ
ตอนไหน ฮะ กินแล้วก็อ้วกให้กินใหม่อีกบ่ห้ามกะลองเบิ่ง เป็นจังไดลูก ได้บ่ล่ะ หน่อยเป็นจังได เจ้าล่ะบ่
กันไก่จะวายเป็นยังไง มากินครั้งแรก กระป้อมซื้อมาจะตายเลย
ได้แล้ว
ซื้อกระป้อมมาไปต้องอยากก้อยกระป้อมปีหนึ่งให้กินเท่าหนึ่งครับ
ก็ไปกำหาพันมัน ไอ้เจ้าบ่คมสิ
คุ้มยัง
คมไว้แล้ว
เว้ยมันก็เหนือวายเนาะ
คมแห้งเขา อะคมแสบคมนัว
บ่แม่นอยู่หัวตาล
เออมาหาเหรียญยังลูก ใช่ เจ้าเลยบ่ เจ้าเลยบ่ อ้วกเบิดเลยเมื่อกี้นี่เบิดท้อง ยังบ่ทันได้กินหยังได้ดอก หึ โดยลูก เออตักกินยา ตักกินน้ำ บวงใส่ยา เข้าใจอยู่บ่ ฮะเออใส่ยายาพอเขาตู้เย็นไว้แล้ว ใครแต่กินยาก็ เมื่อกี้นี่กินเองได้พี่น้องเอ้ย กินเบิดสองอย่าง กินใหม่อ้วกออกมา มา ทางเบิ่งอีก ก็ยังอ้วกตลอดตลอดก็สิได้พาไปหาหมอ ซื้อยาให้กินซะก่อน เป็นยังคงเว้นก็พ่อปานนั้นอยู่กลางคืนนี่ติ ยากไปไสกะ ห้องหมอก็อยู่ไกลนี่ เช้าเด้อบัดนี้เด้อ กินยาลงไปแล้วเช้าเด้อ เห็นว่า เช้าเด้อบัดนี้เด้อ เช้าเด้อ โดย <laughs> น้ำตาคลอเบ้า ทนขนาดได้ผู้นี้นะ ยอมรับอยู่ว่าเพิ่นทน ทนแสนทน เปลี่ยนเสื้อเนาะ จ้ะ ได้อยู่แนวแปะนะ ลืมได้พอเหี่ยวนี่เนาะ วาย พ่อกินแล้วไปซื้อให้แน่ ไปเปลี่ยนเสื้อให้ก่อนเด้อ เวลานั่งถ่ายนี่เด้อ ขอบคุณใหม่ด้วยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกๆ คอมเมนต์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน